ครับ สวัสดีครับ หลังจากเราเคี่ยวเมล็ดกัญชาไว้ หนึ่งคืนนะครับผม หนึ่งคืน แล้วก็เราจะมาทำการ ต่อนะครับ แล้วก็รินน้ำออก จากเมล็ดกัญชานะครับผม แช่น้ำไว้หนึ่งคืน เราก็ได้เมล็ดกัญชามาแล้วนะครับ ทำการเพาะ กัน ตะแกรงเล็กๆก็มี กระดาษทิชชู่นะครับผม ชู่ ชู่ สามพับเลยกัน วางนะครับ วาง ทำการ ฉีดน้ำ ใส่นะครับผม ฉีดน้ำใส่ให้ชุ่มก่อน โอเค เราจะเอาเมล็ด กัญชาลงไปนะครับ เอาเมล็ดกัญชาลงไป โอ้โห แช่แช่น้ำไว้ก็มี เมล็ดที่แตกแล้วนะครับ นี่ครับเมล็ดที่ แตกหน่อแล้วขณะอยู่ในน้ำ แตกหน่อออกมาแล้วก็มีนะครับ แต่ว่าจะให้ รากมันยาวกว่านี้สักหน่อย ครับเอาไว้สักวันสองวันสองวัน สองวันนะครับ เมล็ดนี้น่าจะไม่ดี ลองดูมันจะเกิดอะไรตรงนี้ เมล็ดนี้ ไม้ ไม้เล็กเกี่ยว มัน จัดเรียงหน่อย ก็ ใช้ทิชชู่นะครับ ไปทั้งแผ่น ปิดอีกรอบนึงนะครับ จะทำการฉีดน้ำ โอเค เรียบร้อยครับ ฉีดน้ำแล้ว แล้วก็ กระปุกไม่กระปุกหรือตลับแบบไหนก็ได้นะครับ เอาวางไว้ข้างในนี่ครับ วางไว้ข้างใน ปิดฝาไว้ครับ แค่นี้นะครับผม แล้วก็ เอาไว้สองวันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม ครับผม จากเราแช่แล้วก็เอาใส่ กระดาษทิชชู่ไว้ในกระปุก ได้ ไปสองคืนครับ ทีนี้มันก็จะแตกประมาณนี้นะครับเป็น แตกแล้วขาวๆเล็ก หน่อออกมา เราก็จะทำการปลูกกันนะครับผม ทำเป็นหลุมนิดๆแบบนี้นะครับ เจาะหลุมนิดๆเดียวนะครับไม่ต้องลึกนะครับ เขาไม่ชอบอยู่ลึกอยู่ลึกแล้วมัน เกิดขึ้นมาลำบาก นิด แล้วก็ ก็ลงไปในหลุมเลย นี่ก็เกลี่ยดินกลบนิดหน่อยพอนะครับผม ไม่ต้องใส่ดินเยอะนะครับ เดี๋ยวเขาจะ ขึ้นมาลำบาก นิดเดียว เกลี่ยดินใส่นิดเดียวนะครับ ครับผม แล้วก็เราก็เอาไป นี่ครับตัวที่เพาะก่อนเล็กๆเกิดมาแล้วนะครับ เกิดมาแล้ว เกิดดีครับแบบนี้วิธีนี้ ต่างกันแตก ก็แช่น้ำ หนึ่งคืนแล้วก็มาใส่กระดาษชู่ เก็บไว้ในกล่องคืนนึงแล้วก็แตก ก็มาลง ถุงได้เลยนะครับ แล้วก็ไปตั้งไว้กลางแดดเลยนะครับเขาชอบแดดพวกนี้ เขาไม่ชอบในร่มนะครับ ใส่ถุงใส่ ลงถุงแล้วก็ตั้งกลางแดดเลยนะครับผม ครับ คลิปวิธีปลูกกัญชาแค่นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับวิธีเพาะเมล็ดกัญชาครับผมขอบคุณครับ